สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันยามบ่ายๆเนาะจ้ะเนาะยายแนนจะมาชวนกินข้าวกินข้าวไปนำเว้าไปนำเนาะจ้ะเนาะข่อยมีหยังข่อยกินตำบักแตงเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ตำบักแตงกับวุ้นเส้นแล้วก็ อิหยังก็ ทอดปลาแซลมอนเนาะจ้ะเนาะปลาส้มแซลมอนผักมีซี่หาบ่มีดอก บ่ได้เน้นเรื่องการกินปานใดเนาะจ้ะเนาะบ่ได้มาเน้นว่าสิมากินปานใดแต่มาสิว่ามื้อนี้ก็สิมา นั่งกินไปนำเว้าไปนำเนาะจ้ะเนาะ <coughs> เว้าเรื่องอีหยัง ก็คล้ายๆว่า เวลาที่เฮากินข้าวเฮาก็โซกันไปนำเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มันจะได้แซ่บเนาะจ้ะเนาะ ผักซีบ้านเฮาเลยจ้ะผักซีจีนผักซีลาวเนาะจ้ะเนาะกินแค่นี้แหละจ้ะ กากไก่ทอด ทอดกรอบๆแล้วก็ไปใส่ช่องฟรีซไว้เด้อพี่น้อง กรอบมันเดินอย่างนี้บ่ กรอบค่ะแซ่บ ยายแนนก็จะทอด ยามมื้อเวลาว่างก็จะทอดไว้นั่นจ้ะเนาะ ขอโทษนะจ๊ะ จังซี่ล่ะค่ะคนอยู่ต่างประเทศ เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็สิกินไปนำเว้าไปนำเนาะจ้ะเนาะ ก็ สิกินซื่อๆมันก็สิเว้าคักหลายก็สิว่ายายแนนเราบ่กินข้าวกินน้ำบ่ แล้วคือมันเว้าให้บ่กิน เราสิมีแฮงต่อบ่ก็เลยสิว่ากินไปนำเว้าไปนำ เนาะจ้ะเนาะ <laughs> จะเบิ่งเนาะข่อยกินข้าวอยู่เด้ข่อยบ่ได้เว้าอย่างเดียวเด้ข่อยกินอยู่เด้ข้าวน่ะนะข้าวน้ำซ้ำปากข่อยกินเจ้าก็เบิ่งข่อยแหน่ <laughs> มื้อนี้สิมาเว้าเรื่อง บ่แม่นมาเว้าดอกค่ะ เหมือนจะมา ตอบคำถาม FC เนาะจ้ะนะบุ้ย <laughs> ตอบคำถาม FC ปานเพิ่นน่ะคักเนาะ <laughs> ตอบคำถาม FC บาง FC ท่านบางท่านท่านก็ส่งข้อความมา <coughs> มาถามยายแนนว่า ยายแนนอยากสิฮู้จังเลยว่า ตุรกีเขามีสินสอดสิคุยสินสอดกับแฟนจังใดเขามีค่าสินสอดบ่เขามีนู่นมีนั่นมีนี่บ่ประเพณีการแต่งงานเขาเป็นจังใด โอ้ยอยากฮู้ได้ยายแนนเพิ่นก็มีคำถามหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ คำถามสองก็เลยว่าถ้าเกิดข่อยจดทะเบียนกับเขาข่อยต้องเปลี่ยนศาสนาบ่ หรือว่าจังใดที่จริง ยายแนนต้องบอกก่อนนะว่าที่จริงยายแนนเคยเว้าไปแล้วคลิปก่อนๆเคยอธิบายไปแล้วเนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดท่านได้มีเวลาได้โอกาสไปเบิ่งไปย้อนคลิปยายแนนเบิ่งท่านก็จะฮู้ว่า มันเป็นจังใดกฎระเบียบของ ตุรกีบ่แม่นกฎจะเอิ้นเป็นกฎบ่ได้เพราะว่าจะบอกว่ากฎต้องเป็นแบบนี้เป๊ะๆๆบ่ได้ เขาว่าขึ้นอยู่กับการพอใจซึ่งกันและกันขึ้นอยู่กับการพูดคุยขึ้นอยู่กับการขอตกลงซึ่งกันและกันระหว่างเจ้าสองคนกับแฟนเจ้าเนาะจ้ะเนาะให้เว้าแบบนี้แล้วกันเนาะจ้ะเนาะสิมาบอกว่ากฎตุรกีผู้หญิงเขามาผู้ชายอันต้องให้ผู้หญิงต้องแต่งหรือว่าต้อง มันเป็นกฎบ่ได้ อย่าลืมว่าเฮาน่ะคนไทยเขาตุรกี ถ้าเกิดเขาแต่งกับตุรกี เขาก็ต้องมีข้อตกลงเหมือนกัน บ่แม่นว่ากฎตุรกีต้องเป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนี้ มันก็บ่แม่นจ้ะ มันสิขึ้นกับการตกลงซึ่งกันและกัน ระหว่างเจ้าสองคน ระหว่างคนสองคนที่สิมาร่วมหอลงโลงนำกันเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ฮู้แล้วว่าสิลงโลงนำบ่ แม่นบ่เนาะจ้ะเนาะ ร่วมหอก็พอเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอยู่ไปอยู่มามันบ่แม่น เจ้าอาจสิแยกโลงก็ได้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะพาให้ข้อยกินข้าวก่อน <laughs> ข้อยก็ได้สวบไปได้สักพักจ้ะเนาะ <laughs> บ่แม่นว่าร่วมหอลงโลงนำกัน อันที่ว่ายายแนนเว้าค้างไว้ ก็หมายความว่า ถ้าเกิดผู้ชายหรือว่าคู่ชีวิตเฮาหรือคนที่เลือกเฮา เขาพอใจในตัวเฮา เขาพอใจที่จะให้ พอใจที่จะจ่าย พอใจที่จะมีส่วนร่วม มีส่วนให้ มีส่วนนู่นส่วนนั้นส่วนนี้ มันขึ้นกับข้อตกลงระหว่างเจ้าสองคนเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นว่า ถ้าสิมาแต่งงานกับผู้ชายตุรกี ต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่ หรือว่าต้องหาร 5 หาร 10 หารบวก มันก็บ่แม่นกฎซะเสมอไป ไม่ใช่ค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าความพอใจของผู้ชายคนนั้น ที่ถ้าเกิดเขามีความชอบเฮา เขามีการเลือกของเฮา เขาพอใจในตัวเฮา เขาก็จะพอใจในสิ่งที่เขาให้ เขาก็อยากสิให้ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คือคล้ายๆว่า ถ้าฉันพอใจกับผู้ใดผู้หนึ่งแล้ว ที่จะเลือกเขามาเป็นคู่ชีวิต to share the life มันเดินไปด้วยกันเนี่ย เขาก็ต้องคิดว่าการให้แค่นี้น่ะ มันบ่มากไปสำหรับเขาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือยายแนนจะเว้าโดยขยายความกว้างๆ ประมาณว่าสินสอดน่ะมีไหม การแต่งงานเป็นยังไง ถ้าแต่งงานกับผู้หญิงไทย ค่าสินสอดเป็นยังไง ยายแนนจะบอกประมาณว่าขึ้นอยู่กับการคุยของหมู่เจ้า ขึ้นอยู่กับความรักหรือความต้องการ หรือความพอใจในฝ่ายชาย หรือความพอใจในระหว่างสองฝ่ายที่เฮาคุยกัน ที่เฮาข้อตกลงซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ มันจะเป็นกฎ บ่แม่นกฎ บ่แม่นระเบียบ บ่แม่นว่าต้องเป็นแบบนี้เป๊ะเป๊ะเป๊ะ มันเป็นไปบ่ได้ เพราะว่าอย่าลืมว่าเฮาเป็นคนไทย เขาเป็นตุรกี เมื่อที่เขาจะมารับต่างชาติมาเป็นคู่ชีวิต เขาจะต้อง respect for the rules คล้ายๆว่า เขาเรียกว่าอิหยังก็ <coughs> เคารพกฎซึ่งกันและกัน เฮาก็ต้องมาอยู่นี่ ฉันเคารพกฎจากที่ฉันบ่เคยจ่ายค่าสินสอด จากฉันที่บ่เคยจ่ายนู่นจ่ายนี่ บ่แม่นว่าบ่เคยจ่ายเลย แต่ว่าเขาอาจจะครึ่งๆ ถ้าตุรกีจริงๆ เขาอาจจะครึ่งๆ กับผู้หญิง แต่ว่ามื้อนี้ I pay all คือฉันจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอแล้ว ฉันยอมจ่ายค่านู่นค่านั่นค่านี่ ทุกสิ่งทุกอย่างตามสิ่งที่ผู้หญิงขอร้อง บัดนี้เวลาที่เธอมาเสร็จปุ๊บ เขาก็จะมีข้อตกลงว่าได้ว่า เธอจั่งซี้ได้บ่ จั่งซั้นได้บ่ มันจะเป็นข้อตกลงที่ว่า เฮามีสิทธิ์คุยกันก่อนที่เฮาจะต้องมาอยู่เฮามีสิทธิ์คุยกันก่อนที่เฮาจะมาตกลงปลงใจอยู่นำกันเนาะจ้ะเนาะมันบ่แม่นว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายเสมอไป มันเป็นเรื่องที่ตกลงกันได้ เป็นเรื่องที่คุยกันได้ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่ถ้าผู้ชายฮักเฮาจริง เขาก็จะรับสิ่งที่เฮาพูดไป แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ว่า โอ้ยมึงต้องให้เงินกูนะซื้อบ้านให้กูนะซื้อรถให้กูเด้อมันก็บ่แม่นมันก็จะต้องมีถ้ามีความฮักซึ่งกันและกันเฮาจะต้องหยวนกันว่าเออแบบ เออจังซั่นนะจังซี่นะเออฉันก็อยากให้พ่อแม่ฉันเพราะว่าฉันต้องทิ้งพ่อแม่ฉันมาอยู่กับเธอนะฉันประมาณนู้นประมาณนั้นประมาณนี้ฉันอยู่กับเธอแล้ว ฉันจะดูแลปฏิบัติอย่างดี มันก็ต้องมีข้อตกลงซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะผู้ชายก็ว่าโอ้ ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ฉันให้ได้บ่เป็นหยัง อย่าลืมว่าเธอฉันจะเอาเธอมาอยู่นำฉันแล้ว ฉันจะเป็นผู้ดูแล ฉันเป็นผู้ take care เป็นผู้ให้ความสุขสำหรับเธอ เขาจ่ายไปก่อนเขาก็บ่เสียดายเนาะจ้ะเนาะอันนี้คือเรื่องสินสอดเนาะจ้ะเนาะเรื่องสินสอดข้อตกลงกัน จัดงานหรือว่าสิหยังก็ตามบ่มีปัญหาสำหรับสะใภ้ตุรกีเนาะจ้ะเนาะอันนี้คือเคลียร์เนาะจ้ะเนาะค่อนข้างที่จะเคลียร์ค่อนข้างที่จะแม่นค่อนข้างที่จะที่เฮาคุยกันเองบ่แม่นว่าจะต้องเป็นกฎระเบียบ หรือว่าจะต้องไปฟังไผหรือว่าจะต้องให้ผู้ใดเป็นผู้กำหนดเฮาสองคนที่สิมาอยู่เฮากำหนดกันเองเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวให้ข่อยสวาปามก่อนเนาะพี่น้องข่อยกินลงคลิปเจ้าก็สิว่าป๊าดยายแนนมันเจ้าสวบหรือเจ้ากินเนาะข่อยก็ย้านหมู่เจ้าว่าข่อยเนาะให้ข่อยสวบส่วนจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเฮาค่อยมาคุยกันต่อ ต่อไปสิเป็นเรื่องอิหยังอาจจะเป็นเรื่องทำนองที่ว่าเวลาที่แต่งงานกันเสร็จปุ๊บพี่แนนหนูจะต้องเปลี่ยนศาสนาบ่มันยากลำบากอิหยังบ่เฮาค่อยมาคุยกันต่อนะจ๊ะเนาะเรื่องนี้ยายแนนก็เคยเว้าไปแล้ว เคยเว้าผ่านไปแล้วบนคลิปคลิปก่อนๆไปแล้วเนาะจ๊ะเนาะแต่ว่าบ่เป็นหยังมื้อนี้ยายแนนมีเวลายายแนนมีโอกาสยายแนนก็เลยอยากจะมาคุยต่อเวียกบ่งานการบ่สร้างหาเรื่องเล่ามาเล่าให้ผู้อื่นฟังเนาะจ๊ะเนาะรอสักแป๊บ หลังจากที่คุยเรื่องเขาเรียกว่าค่าสินสอดค่าดองค่าจังซั่นจังซี่ไปแล้วเนาะจ๊ะเนาะมันก็เป็นบทสรุปให้ไปแล้วว่ามันเป็นแบบใดมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ใดขึ้นอยู่กับเจ้าสองคนเนาะจ๊ะเนาะบัดนี้ยายแนนก็จะมาเว้าต่อไปก็คือเรื่อง <coughs> ถ้าเกิดหนูจะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ แต่งงานกับผู้ชายคนนี้ เขามาอยู่ขึ้นมาอยู่เนี่ยหนูต้องเปลี่ยนศาสนาบ่คะเนาะจ๊ะเนาะยายแนนก็เคยคุยไปแล้วแหละ แต่ว่ามื้อนี้ยายแนนก็จะมา re-up มา re-upgrade ให้เนาะจ๊ะเนาะยายแนนก็จะมาเว้าทำนองที่ว่า ถ้าจะแต่งงานกับเขาต้องเปลี่ยนศาสนาบ่ยายแนนบอกเลยว่าต้องเปลี่ยน ถ้าเกิดท่านมาจดทะเบียนอยู่ตุรกี ถ้าเกิดท่านจะมาอยู่ตุรกี ท่านต้องเปลี่ยนจ้ะยายแนนเคยบอกไปแล้วว่า ถ้าเกิดท่านสิมาอยู่ตุรกี ท่านจะเป็น บุคคลอีกบุคคลหนึ่ง ที่เป็นคล้ายๆว่า เจ้าสิมีเหมือนสองช้อยให้เจ้าเลือกหนึ่งคนไทยศาสนาพุทธสองคน นางสาวกอไก่นับถือศาสนาพุทธใช้สัญชาติไทยอยู่ไทย นางสาวกอไก่ศาสนาอิสลามใช้ชีวิตอยู่ ตุรกีมีเอกสารมีบัตรประชาชนมีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอีกบุคคลหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือเว้ากันแบบง่ายๆเว้ากันแบบจริงๆ แล้ว แต่ละการนับถือศาสนาการเคร่งศาสนานี่ขึ้นอยู่แต่กับครอบครัวเนาะจ้ะเนาะบ่แม่นว่า เจ้าแต่งงานกับเขาแล้วเคร่งศาสนาต้องคลุมผมต้องบ่กินหมูหรือว่าต้องบ่หยังสักอย่างต้องนู่นต้องนี่ต้องนั้นต้องสวดอัลเลาะห์หรือว่าจะต้องสวดพระคัมภีร์มันขึ้นอยู่แต่กับแต่ละครอบครัวเนาะจ้ะเนาะเจ้าต้องเบิ่งเขา เจ้าต้องเบิ่งเขาในก่อนที่เจ้าจะตัดสินใจหรือเจ้าจะแต่งงานว่า เขาเคร่งไปมากไหมเขาบังคับเราไหมหรือว่าอะไรไหม ยายแนนเชื่อว่าถ้าเฮา มีความฮักให้ผู้ชายคนนั้นถ้าเกิดเฮามีความ ที่อยากจะใช้ชีวิตอยู่นำเขาเฮาเลือกยายแนนคิดว่าเรื่องพวกนี้มันบ่แม่นเขาเรียกว่าหยังก็มันบ่แม่นเรื่องที่เลวร้ายซะเสมอไปเนาะจ้ะเนาะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ ง่ายๆอีหยังก็ตามถ้าเกิดเฮามีใจซึ่งกันและกันเฮามีความรู้สึกซึ่งกันและกันเฮามีสิ่งที่จะต้องแบบ อยากที่จะเดินไปด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีทางออกมันบ่แม่นปัญหาและเป็นทางตันเนาะจ้ะเนาะก็บ่ต้องยายแนนก็เลยขอฝากบอก FC ทุกวันท่านหรือว่าบอกผู้ใดทุกท่านว่าก็บ่ต้องซีเรียสเรื่องนี้มันบ่แม่นเรื่องเลวร้ายมันบ่แม่นเรื่องที่จะ เคลื่อนมาหยังเดี๋ยวก็แก้ไขบ่ได้มันแก้ไขได้ทุกเรื่องค่ะ เฮาถ้าเกิดเฮาตกลงปลงใจและจับ เขาเรียกว่าหยังก็คุยกันอธิบายกันให้มันลึกซึ้งก่อนที่เฮาจะตกลงปลงใจซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ <coughs> มันบ่แม่นเรื่องที่แก้ไขบ่ได้จ้ะ สิเป็นชนชาติใดก็ตามสิเป็น ชาติคริสเตียนหรือสิเป็นมุสลิมหรือสิคาทอลิกหรือสิเป็นใดก็ตาม มันต้องตกลงกันได้จ้ะเนาะแฟนเฮาก็จะบอกเฮาว่าถ้าถึงฉันฮู้นะว่าเธอเป็นพุทธ จังซั่นจังซี้แต่ว่าอย่าลืมในมื้อหนึ่งที่เธอจะไปเยี่ยมญาติฉันฉันขอร้องให้คลุมหัวได้บ่ได้บ่ได้มันบ่ยากแม่นบ่พี่น้องเพราะว่าอิหยังฮู้บ่แฟนเฮาก็บ่อยากบังคับเฮาเกินไปเขาบ่ได้บอกให้เจ้าคลุมหัวทั้งวันอยู่ทั้งวันเขายังให้เฮาได้มีไลฟ์สไตล์ของโตเฮาเนาะจ้ะเนาะถามว่า ศาสนานี้ดีบ่ศาสนานั้นดีบ่ ยายแนนก็บ่ได้บอกว่าศาสนานี้บ่ดีศาสนานั้นบ่ดีเนาะยายแนนบอกว่าทุกศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดียายแนนเคยบอกไปแล้วแต่ว่ายายแนนบ่อยากย้ำคำเก่าเนาะจ้ะเนาะยายแนนก็เลยบอกว่ามันบ่แม่นปัญหาถ้าเสมอไปมันบ่แม่นเรื่องเลวร้ายถ้าเกิดเขาบอกว่าเปลี่ยนศาสนาได้ไหมจะบ่ต้องซีเรียส ใจเจ้าอะ อยู่นี่เจ้าก็มุสลิม เขาว่าจั่งใดเจ้าก็ว่านำ แม่นบ่ แม่นบ่ ข้อยเว้าอีหลีนะ เขาว่าจั่งใดก็ว่านำ บ่เฮ็ดผิดกฎ บ่ได้เฮ็ดสิ่งนั้น บ่ได้เฮ็ดสิ่งนี้ บ่ได้เฮ็ดสิ่งเรื่องเลวร้าย มันก็เป็นเรื่องศาสนาของเขา แต่เวลาที่เฮากลับไปเมืองไทย เฮาก็เป็นโตตนอีกคนหนึ่ง เฮาก็เป็นคนไทย เฮาก็ไปวัดไปวังไปวาเหมือนเก่า ทำบุญ อย่าลืมว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดเป็นสิ่งดีทั้งนั้น มันจะเสริมสิริมงคล มันจะไปเสริมบุญวาสนาของเฮา มันบ่ได้บ่แม่นว่าศาสนานี้เสริมบุญหลาย ศาสนานี้เสริมบุญน้อย มันบ่มีจ้ะ มันขึ้นอยู่แต่แค่ว่า <coughs> ถ้าใจเฮารักทุกศาสนา ใจเฮารักทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็สิเป็นเรื่องดีสำหรับเฮาเนาะจ้ะเนาะ อย่าสิไปคิดหลาย ให้คิดเป็นเรื่องง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ ค่าสินสอดก็ผ่านมาแล้ว ศาสนาก็ผ่านเข้ามายายแนนคิดว่ามันบ่แม่นเรื่องเลวร้ายเนาะจ้ะเนาะ ก็อย่าคิดให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬาร ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางออกเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ยายแนนก็จะมาเว้าเรื่องว่าต้องขอโทษขออภัยที่ยายแนนบ่ได้ตอบคอมเมนต์คลิปหรือว่าอิหยังก็ซ่าม หรือว่าสิเป็นหยังก็ซ่าม พอดียายแนนอัปโหลดใหม่ เขาจะต้องให้โหลด YouTube มาใหม่ เขาจะต้องโหลด Google หรือว่าสิโหลดเฟซหรือมาใหม่เนาะ บัดนี้มันจำรหัส เฮาเปลี่ยนหลายแล้วมันจำบ่ได้ว่าตัวใดเนาะจ้ะเนาะ กว่าจะเข้าได้พี่น้องเอ้ย ข้อยก็ฉลาดเด้ ข้อยฉลาดคักอยู่เด้ ข้อย <laughs> ฉลาดข้อยก็จำบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เนาะจ้ะเนาะ จั่งซี้ล่ะค่ะ สะใภ้ตุรกี จั่งซี้ล่ะค่ะ ชีวิตสะใภ้ บ่แม่นสะใภ้แต่สะใภ้ตุรกี สะใภ้ใดก็ซ่ามก็จะเป็นขังเหมือนกัน อย่าลืมว่าสะใภ้ชนชาติใดก็ซ่าม เจ้าไปอยู่นี่ เจ้าจะต้องเข้าคริสเตียน หรือว่าเจ้าจะต้องนู่น เจ้าจะว่างกันการแต่งงาน มันบ่ได้ขึ้นอยู่แต่กับชนชาตินั้น บ่ได้ขึ้นอยู่กับประเทศนั้น บ่ได้ขึ้นอยู่กับประเทศตุรกี บ่ได้ขึ้นอยู่กับประเทศใด มันขึ้นอยู่กับเฮาสองคนที่เฮาจะตกลงปลงใจกัน ขึ้นอยู่กับความ เขาเรียกหยังเกาะ ความเห็นชอบซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นว่าเคลียร์บ่ได้ มันเคลียร์ได้ ถ้าเกิดเจ้ามีความฮักซึ่งกันและกัน ถ้าเกิดเจ้ามีความรู้สึกดีๆ ซึ่งกันและกัน ยายแนนก็ <coughs> อยากให้พวกท่าน อีกอันนึง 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 ยายแนนอยากสิเว้าเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวให้ข้อยกินข้าวก่อน <laughs> ให้ข้อยกินข้าวก่อน เอาแฮงซะก่อนนะ แล้วข้อยสิเว้าต่อ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องแฟนหนูคือน้อย อายุน้อยกว่า แฟนหนูคืออายุหลายกว่า อุ้ย มันสิไหวบ่พี่ มันสิแม่นบ่ หรือว่าหยังเนาะ เดี๋ยวมาคุยกัน เดี๋ยวมาคุยกันเนาะจ้ะเนาะ รอสักแป๊บ มาต่อ มาต่อจ้ะ ต่อนิดๆ หน่อยๆ นะจ๊ะเนาะ มาต่อเรื่อง บางท่านก็ถามว่า พี่แนน แฟนหนูคืออายุน้อยแท้ หนูสิอยู่นำกันได้บ่ มีคนเคยแต่งงานกับคนเด็กน้อยบ่ ที่อายุน้อยกว่า หรือว่าแฟนหนูคืออายุหลายกันนะ อายุต่างกันคักแท้ มีบ่พี่แนน มีคนที่อยู่กับผู้ชายอายุมากกว่าที่มากมายกัน ต่างกันหลายๆ บ่ เขามีปัญหากันบ่ เขามีปัญหากันบ่นะจ๊ะเนาะ ยายแนนก็สิมาบอกว่าที่จริงยายแนนบ่ได้ไปอยู่นำเขาบ่ได้ไปแทรกตัวกลางนอนระหว่างผัวเมียของ ระหว่างวัยรุ่น หรือว่าระหว่างคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่าระหว่างคนที่อายุมากกว่ายายแนนก็บ่ได้ไปแทรกนอนระหว่างเขา หรือบ่ได้ไปแทรกชีวิตอยู่นำตัวเขา ยายแนนอาจจะใส่เป็นวิทยาทาน หรือว่าจะเป็นเรื่องที่ยายแนนเคยผ่านมา หรือว่าเรื่องที่ยายแนนเคยสัมผัสมาแล้วกันนะจ๊ะเนาะอาจจะเคยเจอมาหรือว่าสิหยังก็ตาม ถามว่าผู้ชายที่อายุน้อยกว่า ถ้าอยู่นำกันไปแล้ว เขาแบบเขาเป็นยังไงเขามีความรับผิดชอบบ่เขาจะอยู่นำกัน เขาจะไปกันรอดบ่ทุกคนห่วง ห่วงการตัดสินใจที่จะมาตัดสินใจอยู่กับผู้ชายที่อายุน้อยกว่าที่ไม่บ่ฮู้ว่าจะเป็นจังใดถ้าเกิดเฮาตัดสินใจมาแล้วเฮาก็บ่อยากเสียการตัดสินใจอย่าลืมว่าตัดสินใจครั้งนี้เฮามาต่างประเทศ ถ้าเกิดตัดสินใจการอยู่กับผู้ชายไทยที่อายุน้อยกว่า แถวบ้านเฮาเลิกก็คือหิ้วกระเป๋ากลับไปหาแม่เฮาหิ้วกระเป๋ากลับบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าอยู่นี่มันบ่ได้มันบ่ได้อย่างที่เฮาเฮ็ดถามว่าอยู่กับผู้ชายวัยรุ่น หรือว่าอยู่ผู้ชายที่อายุน้อยกว่า จะไปกันรอดไหมจะไปกันได้ไหม ยายแนนเชื่อว่า ผู้หญิงไทยเฮาน่ะ ผู้หญิงเฮาอ่ะ ผู้หญิงประเทศไทยเฮาน่ะ เขาจะเป็นคือแบบมีเสน่ห์ในบ่แม่นมีเสน่ห์เขาเรียกว่า ถ้าการเป็นอยู่กับครอบครัวหรือว่าการใช้ชีวิตการเป็นหยังเนี่ย เขาจะบ่เฮ็ดให้ชีวิตครอบครัวน่าเบื่อเนาะจ้ะเนาะ ยายแนนบ่ได้ว่าผู้หญิงตุรกีหรือผู้ชายผู้หญิงทางใดเนี่ยอยู่กับผู้ชายอันอายุน้อยกว่าเฮ็ดให้น่าเบื่อยายแนนก็บ่ได้ว่าจังซั่นยายแนนคิดว่า ผู้หญิงไทยเฮา เฮาเนี่ย เขาเรียกว่าหยังก็เฮ็ดให้ไลฟ์สไตล์หรือว่าเฮ็ดให้ในแต่ละมื้อเฮ็ดให้ในชีวิตแต่ละมื้อและสิ่งที่เป็นทุกอย่างแต่ละมื้อน่ะ มันค่อนข้างที่จะเป็นความสำคัญเป็นเรื่องที่จดจำเป็นเรื่องที่แบบ เออแบบมีความสุขดีนะเออฉันดีเออแบบเออดีนะมันเฮ็ดให้ผู้ชายบ่ต้องมาเซ็งเป็ดเนาะจ้ะเนาะ <coughs> เว้าดีๆเนาะจ้ะเนาะเว้าดีๆถามว่าที่นี่มีไหม ผู้หญิงที่มีผู้ชายอายุน้อยกว่า มีค่ะ อายุมากน้อยกว่าบางท่านต่างกัน10ปี5ปี6ปี7ปี มีค่ะ แต่ถามว่าเขามีปัญหากันไหมไม่มีค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าตัวเฮาผู้หญิงเฮา ดี รู้งานบ้านงานเรือนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันก็จะเฮ็ดให้เขาทำนองที่ว่า ขนาดฉันเลือกเขา ฉันภูมิใจที่ฉันได้เลือกเขา ฉันภูมิใจที่ฉันได้เจอ ผู้ชายคนนั้นก็จะอยากจะพูดคำนี้เนาะจ้ะเนาะ ยายแนนก็บ่ได้เข้าข้างผู้หญิงไทยซะเสมอไป แต่อย่าลืมว่ามันใช่มันจริงค่ะ แล้วผู้ชายแก่บ้านนี้ที่ไปได้ผู้หญิง ที่อ่อนกว่านี่เขาอยู่กันรอดไหมพี่แนนก็มีคำถามมา ถามว่ารอดไหมรอดค่ะ ที่รอดเพราะอะไรรู้ไหมยายแนนเป็นตัวอย่าง อันนี้เคสเนี่ยยายแนนขอเป็นตัวอย่าง ยายแนนขอเป็นตัวอย่าง เพราะแฟนแนนอายุมากกว่าแนนเนาะจ้ะเนาะ ยายแนนก็เลยขอการันตีว่าอยู่กันรอด ถ้าใจเฮาคิดจะอยู่ ถ้าใจเฮาคิดจะ เขาเรียกว่าอิหยังก็ คิดจะร่วม บ่ว่าสิเป็นผู้ชายที่หนุ่มกว่า หรือผู้ชายที่แก่กว่า ถ้าใจเราพร้อมที่จะร่วมเดินทาง พร้อมที่จะจูงมือกันเดินไปตามเส้นทางชีวิต ยายแนนเชื่อว่ารอดค่ะ รอดทุกราย ดีทุกรายเนาะจ้ะเนาะ อย่าสิเป็นให้มันเป็นปัญหา ไม่ใช่ปัญหาชีวิตค่ะ ถ้าเกิดคุณตัดสินใจ ถ้าเกิดคุณพร้อมที่จะอยู่ ให้คุณเลือกเลยค่ะ เลือก บ่จำเป็นจะต้องบอก โอ๊ย บ่แม่นดอก มันบ่ใช่ มันจั่งซี้ อย่าค่ะ ลองไปมันบ่เสีย มันบ่หายเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเกิดมันบ่แม่น ถ้าเกิดมันไปแล้วเป็นทางตัน ก็ถอย ถอยเดินกลับไปแค่นั้นเนาะจ้ะเนาะ มันบ่มีอิหยังเสียหายไปมากกว่านี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แม่นบ่จ้ะ ยายแนนก็มามีเวลาอยากก็มาเฮ็ดคลิป มาเว้า มาเสวนาเนาะจ้ะเนาะ ยายแนนต้องขอโทษขออภัย ยายแนนเข้า <laughs> ยูทูบบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ฉลาดหลาย ข้อยก็ฉลาดเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็คุยกันหอมปากหอมคอเนาะจ้ะเนาะ พร้อมคุยพร้อมกิน ก็บ่ได้โชว์การกิน แต่ว่ายายแนนก็แบบเวลาที่มากิน ยายแนนก็อยากสิกินข้าวอยู่เนาะจ้ะเนาะ ยายแนนต้องขอขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่าน หรือว่าทุกท่านที่ติดตาม หรือว่าทุกท่านที่เข้ามาส่อง ยายแนนก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่าน ถ้าเกิดท่านเข้ามาส่องโดยตั้งใจบ่ตั้งใจก็ซ่าม ยายแนนก็ขอขอบบุญขอบคุณมา ณ ที่นี้ด้วยเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ยายแนนก็ให้ข้อมูลอาจจะบ่ได้ 100% เกินไป อาจจะบ่ได้เป็นสิ่งที่การันตีว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือว่าเรื่องอิหยังก็ซ่าม แต่ว่าอาจจะให้ข้อมูลท่าน หรือว่าอาจจะให้สิ่งดีๆสำหรับท่านเนาะจ้ะเนาะ ท่านก็ไปเก็บไปคิดเบิ่ง สิ่งดีท่านก็เก็บไปคิด สิ่งบ่ดีท่านก็ปล่อยทิ้งไป ถ้าเกิดยายแนนบ่ดี ถ้าเกิดยายแนนเฮ็ดคลิปบ่ดี ท่านก็บ่ต้องเบิ่งยายแนนเนาะจ้ะเนาะ ท่านก็บ่ต้องมาใส่ เฮ็ดให้คนอื่นบั่นทอนชีวิตยายแนนเนาะจ้ะเนาะ ยายแนนก็บ่ได้ว่าผู้ใดดอก แต่ว่าอย่าลืมว่ายายแนนเฮ็ดคลิปขึ้นมายายแนนก็บ่ได้มาอยากเฮ็ดคลิปเพื่อแค่อยากความสนุกสนาน แล้วก็เอาความทุกข์ของคนอื่นมาลง ยายแนนบ่อยากเฮ็ดจั่งซั้นเนาะจ้ะเนาะ ยายแนนก็เฮ็ดสิ่งที่อยากมีสิ่งดีๆเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ยายแนนต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามยายแนน ที่ยังติดตามนำส่อง ส่งกำลังใจทุกท่านเนาะจ้ะเนาะ ยายแนนก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเนาะจ้ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า